รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกมาบอกว่าปัญหาการปราบปรามชาวต่างชาติที่ทำตัวเป็นมาเฟียในบ้านเราไม่ต้องถึงมือของรัฐมนตรีชาดานะครับแค่ท่านคนเดียวก็เอาอยู่แล้วครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยถึงเหตุการณ์ชาวต่างชาตินะครับที่ทำร้ายแพทย์หญิงในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตบอกว่าเรื่องนี้ได้หารือกับอธิบดีกรมการปกครองแล้วว่ากระทรวงมหาดไทยจะต้องเข้าไปจัดระเบียบส่วนไหนบ้างเพราะว่าพบว่ามีชาวต่างชาติเข้ามารวมตัวทำตัวเป็นมาเฟียจนเรื่องราวบานปลายต้องทำงานร่วมกันแบบบูรณาการกับหลายฝ่ายนะครับแต่ยืนยันว่าจะไม่ให้มีผู้มีอิทธิพลชาวต่างชาติเข้ามามีพฤติกรรมไม่ดีในประเทศไทยโดยเด็ดขาดครับ คุณอนุทินยังระบุด้วยนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ต้องถึงมือนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับแค่ตนคนเดียวก็เอาอยู่ลองดูไม่ว่าชาวต่างชาติคนไหนเข้ามาซ่าเข้ามาแอคอาร์ตอะไรจะถูกจัดการหมดง่ายนิดเดียวก็คือแค่ดึงวีซ่าและพาสปอร์ตกลับแค่นั้นก็จบแล้วนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของชาวภูเก็ตวันนี้มีการรวมตัวกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์กดดันให้ชายชาวต่างชาติที่ทำร้ายแพทย์หญิงให้ออกจากพื้นที่แล้วก็ทวงคืนชายหาดสาธารณะทุกหาดท่ามกลางการดูแลของเจ้าหน้าที่ครับ